สวัสดีค่ะ พบกับพระเครื่องมั่งมี อี พี ที่ หกสิบสี่ นะคะ วันนี้นะน้องมีพระบ้านราคาแบ่งปันมากๆเลยนะพี่ๆนะ รายการละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะพี่ๆนะ ตลอดสายนะพี่ๆรับกี่รายการก็ห้าค่าส่ง ห้าสิบ นะพี่ๆนะ ก่อนอื่นเลยน้องต้องขอฝากช่องทางการติดต่อนะ พระเครื่องมั่งมีนะคะ ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ด นะพี่ๆนะ พี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่ๆนะ เราไปเริ่มกันที่รายการแรกกันเลยนะ <coughs> รายการที่หนึ่งนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อตาบนะพี่ นี่นะคะ น้องซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะ ดูสวยนะพี่ๆนะ ดูเก่าเลยนะ นี่นะหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะพี่ๆนะ ข้างหลังเป็นอ่าเป็นยันนะพี่ๆนะ นี่นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อดำนะพี่นะ นี่นะคะ ดูเก่าๆสวยๆเลยนะคะ ชอบถูกใจยังไงนะคะ สามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะ นี่นะ ด้านหลังก็เป็นยันนะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่สามค่ะพี่ๆรายการที่สามเป็นอ่าเต่าหลวงปู่อ่าหลวงพ่อหลิวนะพี่นะ นี่นะคะอ่าลองพิจารณากันดูนะ หากชื่นชอบยังไงนะคะ สามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะนี่ รายการละหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่ๆนะ มีค่าส่งห้าสิบนะคะ พี่ๆถูกใจกี่รายการนะคะพี่ๆนะ ก็ค่าส่งห้าสิบ เท่าเดิมนะจ๊ะพี่ๆนะ ค่าส่งห้าสิบนะจ๊ะ นี่นะ ต่อกันที่รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นอ่าเหรียญหลวงปู่โตะนะพี่ๆนะ อ่า ขออภัยนะพี่นะ รายการที่สี่เป็นอ่าเหรียญหลวงปู่เผือกนะพี่นะ นี่นะคะ วิอ่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะพี่นะ น้องพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่นะ ต่อกันที่รายการที่ ห้าค่ะพี่พี่รายการที่ห้าเป็นอ่าหลวงปู่โตะนะคะพี่นะ นี่นะคะ ด้านหลังนะ ทุกรายการนะพี่ๆนะหนึ่งร้อยบาทนะคะ รายการละหนึ่งร้อยบาทนะคะเนี่ย ต่อกันที่รายการที่หกค่ะพี่ รายการที่หกเป็นอ่าหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่นะดูเก่าดูสวยเลยนะจ๊ะนี่นะ ด้านหลังเป็นยันนะพี่ๆนะ นี่นะคะ ชอบถูกใจยังไงนะ สามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะ นี่นะคะ น้องซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่ค่ะต่อกันที่รายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆรายการที่เจ็ดเป็นปิดตานะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะ นี่นะคะ พี่ๆลองชมกันอ่าพิจารณากันดูนะ ชอบถูกใจยังไงเนี่ยก็ จับจองกับน้องได้นะคะ หากอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะ ต่อกันที่รายการที่แปดนะคะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคอนนะ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ดูนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ นี่นะพี่ๆนะ อ่า ชอบถูกใจยังไงนะคะ ทุกรายการนะคะพี่ๆนะหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่ๆหนึ่งร้อยบาทนะ มีค่าส่งห้าสิบนะคะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นจตุคามรามเทพนะพี่ๆนะนี่นะ สวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ลองพิจารณากันดูนะ นี่นะคะ ด้านหลังนะ ด้านหลังเป็น เนี่ยนะ ด้านหลังเป็นนักษัตรนะพี่ๆนะ นี่นะคะ เป็นราหูอมจันทร์นะพี่ๆนะ นี่นะ เป็นนักษัตรด้วยนะพี่ๆชอบถูกใจยังไงเนี่ย โทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบค่ะ เป็นอ่า หลวงพ่อปานนะพี่นะ หลวงพ่อปานพิมพ์ หนุมานนะพี่ นี่นะคะ ดูเก่าดูสวยเลยนะจ๊ะ ด้านหลังฝังตะกรุดนะพี่ๆนะ อืม ต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระเปิมนะพี่ๆนะ พระเปิมลำพูนนะคะนี่นะ ดูเก่าดูสวยเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ชื่นชอบถูกใจยังไงนะคะ รายการละหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่ๆอยู่ที่รายการละหนึ่งร้อยบาทเลยนะคะนี่นะ ต่อกันที่รายการที่สิบสองค่ะพี่ๆรายการที่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆนะ อ่าสิบสองนะคะ นี่นะคะ หากน้องพูดผิดพลาดยังไงน้องต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ อ่า ต่อกันที่รายการที่สิบสามค่ะพี่พี่ สิบสามเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะด้านหน้าเป็นอ่า อย่างนี้นะคะนี่นะ เป็นเหรียญดูอ่า ดูสวยดูเก่าเลยนะจ๊ะพี่ๆนะด้านหลังเป็นยันนะคะพี่ๆเป็นยันนะหลวงปู่ทิมนะคะวัดละหารไร่ระยองนะคะพี่ๆนะต่อกันที่รายการที่สิบสี่จ้ะพี่ๆนะ สิบสี่เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆนะนี่นะดูเก่าเลยนะ ลองพิจารณากันดูนะน้องให้ดูใกล้ๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะนี่นะ นี่นะคะเนื้อเก่าๆเลยนะ นี่นะคะ หากอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงเนี่ยสามารถแอดไลน์ทักหาน้องได้เลยนะจ๊ะ ปิดก่อนได้ก่อนนะพี่ๆนะปิดก่อนได้ก่อนนะ ตอนที่รายการที่สิบห้าค่ะพี่ๆรายการที่สิบห้าเป็นอ่าสมเด็จเกศชัยโยนะพี่ๆนะเป็นหกชั้นนะพี่ นี่นะคะเป็นพิมพ์หกชั้นนะ เนื้อผงนะพี่ๆนะดูเก่าดูสวยนะจ๊ะพี่ๆนะนี่นะ เก่าเลยนะ ด้านหลังนะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบหกนะจ๊ะพี่ๆนะ สิบหกเป็นอา เหรียญหลวงพ่อโบสถ์โบสถ์น้อยนะพี่ๆนะหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะนี่นะ เป็นเหรียญที่ดูเก่านะพี่ๆนะ ชื่นชอบยังไงเนี่ยสามารถจับจองได้เลยนะ ทุกรายการนะพี่ๆนะวันนี้น้องจัดโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยนะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะพี่ๆนะ หลวงพ่อโบสถ์น้อยนะจ๊ะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่สิบแปดจ้ะพี่ๆอ่ะสิบเจ็ดนะจ๊ะพี่ๆนะขออภัยนะคะสิบเจ็ดนะคะ เป็นสมเด็จนะพี่ๆนะเนื้อดูเก่ามากๆเลยนะพี่ๆนะ นี่นะดูความเก่าความสวยนะพี่ๆนะ เลี่ยมอยู่ในกรอบนะจ๊ะด้านหลังนะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ ดูเก่าดูสวยนะพี่ๆนะเลี่ยมไปอยู่ในกรอบพลาสติกนะพี่ๆนะ ตอนที่รายการที่สิบแปดจ้ะพี่ สิบแปดนะคะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะพี่ๆนะ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะด้านหลังเป็นยันนะพี่ๆนะ นี่นะคะ น้องให้ดูนะวัดดอนไร่นะพี่ๆนะ สุพรรณบุรีนะคะนะหลวงพ่ออ่า หลวงพ่อมุ้ยนะรายการที่สิบแปดนะจ๊ะพี่ๆนะชื่นชอบยังไงเนี่ยก็โทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะจ๊ะ ต่อกันที่รายการที่สิบเก้าจ้ะพี่ๆนะเป็นพระลีพระกำแพงลีลานะพี่ๆนะ นี่นะเป็นแบบเนื้อดูแบบ ดูเก่าดูสวยเลยนะพี่ๆนะ นี่นะจ๊ะ นี่นะ ชอบยังไงถูกใจยังไงนะโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะจ๊ะต่อที่รายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบเป็นอ่า พระแม่กวนอิมนะพี่ๆนะ นี่นะคะ ดูเก่าแบบดูเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ ชอบถูกใจยังไงเนี่ยก็อ่าโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะ นี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะพี่ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นอ่าขุนแผนไข่ผ่าซีกนะพี่ๆนะ นี่นะคะ เป็นเนื้อแบบอ่าเนื้อดินนะพี่ๆนะเนื้อดินเก่าๆเลยนะ นี่นะคะด้านหลังเป็นเหมือนรูปเป็นรูปไข่นะพี่ๆนะ เหมือนไข่ผ่าครึ่งหนึ่งนะพี่ๆนะนี่นะ อ่าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงนะคะพี่ๆนะ โทรเข้ามา หรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ inbox เข้ามาหาน้องได้เลยนะจ๊ะ พระเครื่องมั่งมีนะคะพี่ๆนะ ทุกรายการนะพี่ๆนะหนึ่งร้อยบาทนะแต่ อี พี นี้มีค่าส่งนะคะพี่ๆนะห้าสิบบาททุก ค่าส่งห้าสิบตลอดสายเลยนะพี่ๆนะต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดอ่ายี่สิบสองจ้ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะพี่ๆนะ เหรียญหลวงปู่โตะนะคะนี่นะ ด้านหลังนี่นะจ๊ะ นี่นะ ด้านหลังนะคะ สวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบอ่ายี่สิบสามนะพี่ๆนะ ยี่สิบสามเป็นหลวงพ่อหลุนนะพี่ๆนะหลวงพ่อหลุนนะคะดูเก่าดูสวยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะคะ ด้านหลังนะพี่ๆนะ ดูเก่าดูสวยเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ น้องจะพยายามให้พี่ๆดูชัดๆนะ ถ้าเกิดว่ารูปภาพไม่ชัดยังไงเนี่ยพี่ๆสามารถ add ไลน์อ่า inbox เข้ามาหาน้องได้เลยนะจ๊ะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ปิดก่อนได้ก่อนนะคะพี่ๆนะเพราะ อี พี นี้ราคาพิเศษมากๆเลยนะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการ ที่ยี่สิบสี่จ้ะพี่ๆเป็น อ่าสมเด็จนะพี่ๆนะ นี่นะคะ อ่า ตรงปกนะพี่ๆนะตรงปกตรงคลิปวิดีโอเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะคะด้านหลังนะพี่ๆนะ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะพี่นะนี่นะจะแบบอ่า เป็นหลุมๆนะพี่ๆนะอ่า ชื่นชอบถูกใจยังไงนะคะพี่ๆนะสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะจ๊ะ ต่อกันที่รายการที่อ่า ยี่สิบห้าจ้ะพี่ๆเป็นขุนแผนนะคะขุนแผนหลวงปู่ทิมนะพี่นะ นี่นะคะสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่นะ น้องให้ดูนะจ๊ะเนื้อผิวนะ สวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะด้านหลังนะคะ อ่าเราไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบหกจ้ะพี่ ยี่สิบหกเป็นอ่า หลวงปู่ภูนะพี่ๆนะหลวงปู่ภูนะคะ เป็นอ่าพิมพ์แซยิดนะพี่ๆนะแซยิดนะนี่นะคะด้านหลังนะ นี่นะคะพี่ๆนะ นี่นะคะชอบถูกใจยังไงนะสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะนะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบอ่ายี่สิบเจ็ดนะพี่ๆนะ ยี่สิบเจ็ดเป็นอ่าหลวงปู่หลินนะพี่ๆนะลงยาสวยๆเลยนะจ๊ะนี่นะ น้อง อ่ากล้องไม่โฟกัสยังไงนะคะต้องต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะนี่นะน้องซูมให้ดูใกล้ๆเหรียญกันเลยนะจ๊ะ เป็นเหรียญลงยานะพี่ๆนะนี่นะ ลงยาสวยๆกันเลยนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นอ่าพญานาคนะพี่ๆนะ นี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบแปดจ้ะพี่ๆเป็นอ่า กุวัดจุฬามณีนะพี่ๆนะเป็นพิมพ์สามหน้านะคะ เนี่ยนะ เป็นพิมพ์สามหน้านะพี่ๆนะ นี่นะคะนี่นะ เป็นเนื้อดินนะพี่นะ ชอบถูกใจยังไงนี่ก็ จดหมายเลขรายการนะคะพี่แล้วแจ้งน้องมาได้เลยนะ เป็นพิมพ์สามหน้านะพี่ๆนะตอนนี้รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะนี่นะด้านหลังเป็นอ่า หนุมานนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะชอบชื่นชอบถูกใจยังไงนะคะสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะนะ เป็นอ่ากระไหลเงินนะคะพี่ๆนะเป็นเหรียญกระไหลเงินนะสวยๆนะคะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่สามสิบค่ะพี่ๆ สามสิบนะ เป็นอาปิดตานะคะ หลวงปู่ยิ้มนะพี่ๆนะ น้องให้ดู น้องให้ดูเนื้อใกล้ๆนะพี่ๆนะ นี่นะคะ อ่า จะเป็นแบบตามนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ปิดก่อนได้ก่อนนะคะ ปิดก่อนได้ก่อนนะ ไม่ดราม่ากันนะพี่ๆนะ นี่นะ เนื้อน้องให้ดูเนื้อนะจ๊ะพี่ๆนะ อ่า ต่อกันที่รายการที่สามสิบเอ็ดจ้ะพี่ สามสิบเอ็ดเป็น อ่า เดี๋ยวน้องซูมให้ดูให้เห็น สามสิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อโหน่งนะพี่ๆนะ เป็นพิมพ์สายญาตินะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ เป็นเนื้อดินนะพี่นะ เนื้อดินดูเก่านะ ดูเก่าดูสวยนะจ๊ะพี่นะ นี่นะคะ ลองพิจารณาดูนะ ชื่นชอบถูกใจยังไงนี้ก็โทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะจ๊ะ หรืออ่าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงก็แอดไลน์เข้ามาหาน้องนะคะ inbox เข้ามาได้เลยนะ ต่อกันที่รายการที่สามสิบสองจ้ะ สามสิบสองเป็นอ่า หลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญพุทธซ้อนนะคะ ปีสองห้าศูนย์เก้านะคะพี่ๆนะ นี่นะดูเก่าๆเลยนะ ดูเก่าๆสวยๆเลยนะจ๊ะนี่นะ ด้านหลังนะคะพี่ๆนะ ด้านข้างก็จะเป็นอ่าเป็นขอบพลาสติกนะพี่นะ นี่นะ ต่อกันที่รายการที่สามสิบสามจ้ะพี่ สามสิบสามเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่นะ เนื้อนี่อ่าน้องให้ดูเนื้อชัดๆเลยนะพี่นะ เนื้อนี่ดูเก่านะพี่นะ นี่นะคะ นี่นะอ่า ต่อกันที่รายการที่อ่าสามสิบสี่จ้ะพี่ๆนะ สามสิบสี่น้องซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะ สามสิบสี่เป็นเหรียญ พรม นี่นะจ๊ะนี่นะ พรมจารุกะนะพี่ๆนะจารุกะนะพี่ๆนะ วัดโพสีจวงนะพี่ๆนะ อ่าหากน้องออกเสียงผิดยังไงน้องต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่ๆนะ ดูเก่าๆดูสวยเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะ ดูเก่าๆเลยนะพี่ๆนะนี่นะ นี่นะคะ ชื่นชอบถูกใจยังไงนี่โทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะ ต่อกันที่รายการที่สามสิบห้าจ้ะพี่ๆนะ สามสิบห้าเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะพี่ๆนี่ดูเก่ามากๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะนี่นะเป็นยันนะพี่ นี่นะคะ ทุกรายการนะพี่ๆนะหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ละแต่ อี พี นี้มีค่าส่งห้าสิบนะคะพี่ๆนะ พี่ๆสั่งกี่รายการเนี่ยก็ค่าส่งห้าสิบจ้ะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่อ่า สามสิบหกนะจ๊ะพี่ๆนะ เป็นพับเริ่มนะพี่ๆนะ ดูเก่าๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะลองพิจารณาดูนะ น้องให้ดูชัดๆกันเลยนะจ๊ะ ด้านหลังนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะคะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงเนี่ย อ่า inbox เข้ามาหาน้องในไลน์ได้เลยนะจ๊ะนะ ต่อกันที่รายการที่สาม สามสิบเจ็ดจ้ะพี่ๆเป็นพระเหนือพรมนะ พระเหนือพรม พระเหนือพรมของหลวงปู่ดูนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะจ๊ะ ด้านหลังเป็นปั๊มนะ เป็นตาปั๊มนะพี่ๆนะ นี่นะคะ เก่าๆสวยๆกันเลยนะ ต่อกันที่รายการที่สามสิบแปดจ้ะพี่ๆ สามสิบแปดเป็นอ่านางพญานะพี่ๆนะ สามสิบแปดเป็นนางพญานะคะ วัดนางพญานะคะ นี่นะด้านหลังนะคะพี่ๆเป็นเนื้อดินเก่าๆเลยนะ นี่นะคะ ทุกรายการนะพี่ๆนะหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทนะ ต่อกันที่รายการที่สามสิบเก้าจ้ะพี่ๆสามสิบเก้าเป็นเหรียญพ่อเงินนะพี่ๆนะ เป็นเนื้อแดงเลยนะพี่ๆนะนี่นะ ด้านหลังนะคะ เนี่ยนะคะ ต่อกันที่รายการที่ สี่สิบนะพี่ๆนะสี่สิบเป็นปิดตานะพี่ๆนะ ปิดตาหลวงปู่ไข่นะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ เป็นเงาเงาเลยนะเงาเงาสวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะคะ แปะอ่าเหมือนจะแปะแผ่นทองนะพี่นะแปะแผ่นทองกันด้วยนะจ๊ะนี่นะ ชอบถูกใจยังไงนะคะอ่าหนึ่งร้อยบาทนะพี่ๆนะค่าส่งห้าสิบบาทตลอดสายนะจ๊ะพี่ๆนะต่อกันที่สามอ่าสี่สิบเอ็ดนะจ๊ะพี่ๆเป็นนางพญานะ พระนางพญานะคะเนี่ย ดูดูเก่าๆเลยนะพี่ๆนะนี่นะคะ นี่นะคะน้องให้ดูนะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงเนี่ยสามารถโทรเข้ามาจับอ่าสามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ผ่านผ่านทางไลน์นะคะพี่ๆนะ อ่าต่อกันที่รายการที่สี่สิบสองจ้ะพี่พี่สี่สิบสองเป็นเหรียญพระอาจารย์สุชาตินะคะพี่นะดูเก่าๆเลยนะ เป็นอ่า เหมือนกระไหลกระไหลทองนะพี่นะ เนี่ยนะจะออกแบบ นม หากน้องพูดผิดยังไงน้องต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆนะ ด้านหลังเป็นเสือนะพี่ๆนะ นี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่สี่สิบสามจ้ะ รายการที่สี่สิบสามนะจ๊ะพี่ๆนะ รายการที่สี่สิบสามเป็นอาเหรียญหลวงหลวงปู่พานะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงปู่พาเก่าๆเลยนะ ด้านหลังเป็นอ่าพระแม่พระแม่โพธิ์ศพนะพี่ๆนะ วัดประชุมมิตรบำรุงนะพี่ๆนะ นี่นะคะ ดูเก่าๆสวยๆกันเลยนะจ๊ะ ต่อกันที่รายการที่อ่าสามสิบสี่นะคะอ่ะสี่สิบสี่สิบสี่นะจ๊ะอืมเป็นเหรียญหลวงปู่ฟั่นนะพี่ๆนะ นี่นะคะ ดูเก่าๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่สี่สิบห้าจ้ะพี่ๆเป็นปิดตาหลวงปู่จีนนะคะนี่นะ น้องซูมให้ดูใกล้ๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่สี่สิบหกค่ะ เป็นเหรียญ อ่า เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ๆนะนี่นะ ดูเก่าๆเลยนะ ด้านหลังนะคะ เป็นจะเป็นยันนะพี่ๆนะ ชื่นชอบถูกใจยังไงนะคะ รายการละหนึ่งร้อยนะคะพี่ๆนะ รายการละหนึ่งร้อยค่าส่งห้าสิบตลอดสายนะจ๊ะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่สี่สิบเจ็ดจ้ะพี่ๆสี่สิบเจ็ดเป็นพระพุทธชินราชนะคะนี่นะ ดูเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะ ด้านหลังเป็นยันนะคะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่สี่สิบแปดจ้ะพี่ๆสี่สิบแปดบาทเป็นเหรียญเสมาหลวง หลวงพ่อทวดนะคะพี่ๆนะนี่นะ เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะคะ นี่นะจ๊ะอ่าพี่ๆชื่นหากชื่นชอบยังไงนะคะ สามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะ นี่นะคะ รายการที่สี่สิบแปดอ่าสี่สิบแปดนะ ตอนที่รายการที่สี่สิบเก้านะจ๊ะพี่ๆนะนี่น้องซูมออกให้ดูนะ นี่นะคะสี่สิบเก้านะ เป็นกะลานะคะกะลาแกะหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆนะจะเป็นอ่า นี่นะคะ ลงอักขระไว้นะคะพี่ๆนะเป็นลงยันนะ อ่าละต่อกันที่รายการสุดท้ายนะคะพี่ๆนะรายการที่ห้าสิบก็เป็นกะลาแกะหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะเป็นยันนะคะพี่ๆนะนี่นะ ชื่นชอบถูกใจยังไงนะคะพี่ๆนะสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะทุกรายการนะพี่ๆนะหนึ่งร้อยบาทนะหนึ่งร้อยบาทค่าส่งห้าสิบบาทตลอดสายนะจ๊ะพี่ๆนะ พี่ๆปิดกี่รายการนะคะพี่ๆนะก็ห้าส่งค่าส่งห้าสิบเท่าเดิมนะจ๊ะ ก็สำหรับ อี พี นี้มีทั้งหมดห้าสิบรายการนะพี่ๆนะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะกดติดตามช่อง พระเครื่องมั่งมีกันด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาด อี พี ต่อไปของเรานะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ไปพบกันต่อ อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ